EP สิบสี่ ตอน เงาแห่งอดีต และทางแยกแห่งชะตา อินและนารีเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เพื่อหาสัญลักษณ์ของจักรราศีดวงต่อไป แต่เงามืดของอดีตเริ่มหวนกลับมา เมื่อพวกเขาถูกดึงเข้าสู่มิติภาพอดีต ที่เผยให้เห็นบาดแผลในใจของอิน และยังได้พบกับร่องรอยพลังมารที่เติบโตอย่างน่ากลัว พวกเขาจำเป็นต้องตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของโลกไปตลอดกาล ป่าลึกแห่งคำสาปสูญ ณ ป่าลึก มีหมอกหนาปกคลุม ต้นไม้ใหญ่บิดเบี้ยวเหมือนมีชีวิต เสียงนกร้องและสัตว์แปลกๆ ดังแว่วอยู่รอบด้าน พื้นดินเต็มไปด้วยเถาวัลย์พันเกี่ยว
ที่นี่เงียบเกินไป อิน ข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองเราอยู่
ข้าก็รู้สึกเหมือนกัน แต่เราจำเป็นต้องไปต่อ เราต้องหาสัญลักษณ์ของจักรราศี
มิติภาพอดีต จู่ๆ พื้นดินสั่นสะเทือน วงเวทโบราณใต้เท้าส่องแสงสีฟ้าม่วง อินกับนารีถูกดูดเข้าสู่มิติภาพอดีต ภายในเต็มไปด้วยเศษความทรงจำลอยกระจัดกระจายรอบตัว เหมือนเศษแก้วใส สะท้อนเหตุการณ์ในอดีต
นี่มันอะไรกัน
มิติภาพอดีต พลังมารพยายามทำให้เจ้าเห็นบาดแผลในใจ
เสียงจากความมืด เจ้าไม่คู่ควรกับดาบแห่งสัจจะ เจ้าอ่อนแอเกินไป
เงาแห่งอดีตของอิน ภาพอดีตปรากฏ อินในวัยเด็ก ยืนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านที่ถูกเผาไฟ สีหน้าหวาดกลัว สูญเสียครอบครัว เสียงร้องไห้ดังก้องไปทั่วมิติ
ทำไม ทำไมต้องเป็นข้า ข้าไม่อยากเห็นอีกแล้ว หยุด
อิน นี่คือภาพลวงตา เจ้าแข็งแกร่งกว่านี้ได้
การตัดสินใจ เงามืดของพลังมารคืบคลานรอบตัวอิน เสียงกระซิบยั่วยวน
มาร่วมกับข้า เจ้าจะได้พลังที่ทำลายทุกสิ่งที่เจ้าเกลียด เจ้าจะแก้แค้นพวกที่พรากทุกสิ่งจากเจ้าได้ เพียงแค่ปล่อยวางแสงสว่าง
ไม่ ข้าจะไม่เป็นเหมือนพวกมันอีก
อิน เจ้าเลือกแล้วหรือไม่
ข้าจะยึดมั่นในสัจจะ ถึงแม้ต้องเดินคนเดียวก็ตาม
ทางแยกแห่งชะตา มิติภาพอดีตสลาย อินและนารีกลับมาที่ป่าลึก แต่ทางเดินเบื้องหน้ากลับแตกออกเป็นสองเส้นทาง เส้นหนึ่งปกคลุมด้วยแสงทองอ่อนๆ อีกเส้นหนึ่งมืดมิดลึกลับ
นี่คือบททดสอบสุดท้ายของมิติ เส้นทางใดคือทางสู่สัญลักษณ์จักราศี
ข้าจะเลือกทางที่หัวใจบอก แม้จะไม่รู้ผลลัพธ์ก็ตาม
เงาใหม่ปรากฏ
ขณะที่อินและนารีเดินเข้าสู่เส้นทางที่เลือก เงามืดบนยอดไม้สูง ปรากฏเป็นร่างของนักล่าจิตวิญญาณ ที่มองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชา
เกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป